แล้วเดี๋ยวใกล้แล้วครับ อ่าโอเคสวัสดีครับนักเรียนที่ น่ารักทุกคนนะครับในเช้าวันศุกร์ที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้เราก็ยังเรียน ออนไลน์อยู่เหมือนเดิมนะครับพบกับคุณครูในช่วงเวลาที่ เอ่อประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับในช่วงเวลานี้นะครับโอเคครับพิมพ์ ชื่อรายงานตัวมาเลยครับทั้งสามสิบสามคนครับพิมพ์มาเลยตอนนี้มาแล้วจุลพงศ์ เออใครมั่งเนี่ยโอ้มาแล้วครับมาแล้ว คุณครูไล่เช็คหน่อยนะ ครับครับเริ่มจากจุลพงศ์ใครช้ากว่าจุล โอ้โอ้ไม่ใช่ อ่ะมีทาวินนะครับคนแรกจุล
เมทาวิน
พงศ์ภาชินพัชรพลปรวิทย์สุวิมลพิชากร พัทรพลพิชาภาอัญชิถาสุธาสินีณัฐนิชาปภาวีวสุพลสุชยาวรรณศิลป์พงศกรปภาวลินณัฐนันท์ขั้นเทพโชติพิสุทธิ์รัตติพรโลจนศักดิ์ ธีรพลโอเคครับอ่าชมพูนุชอ่ารายงานตัวมาแล้วเกือบครบแล้วเกือบครบแล้ว ใครอีกเหลือใครยังไม่ได้รายงานตัวรายงานมาเลยครับโอ้วันนี้ห้องหนึ่งมาเต็มมากห้องสองกับห้องสามยัง เหมือนเดิมสถิติครึ่งครึ่งอ้าวแดเนียลวลิศลา มาแล้วครับ โอเค สำหรับช่วงเวลานี้ก็โอ้การวิชาขวัญข้าวโอเคครับ มาแล้วห้องหนึ่งเกือบครบแล้วทันชนก นะครับ ทันชนกโอ้หลุดหลุด เน็ตน่าจะไม่ค่อยดีนะครับหลุดมั่งเข้าได้มั่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา ดูย้อนหลังได้ในช่อง YouTube ช่องของคุณครูนะครับคุณครูจะ อัพลง YouTube หลังจากที่คุณครูได้ไฟล์จากทางระบบแล้วคุณครูก็จะอัพลง YouTube นะครับ ดังนั้น ในแต่ละ คลิปวิดีโอที่เราได้ทำการเรียนการสอนออนไลน์มานะครับก็จะมีอยู่ใน Google Classroom นะครับคุณครูก็อัพไว้ที่ Google Classroom นะหรือในช่อง YouTube ของคุณครูนะครับเข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูหน่อยนะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณครู นะครับ นะเราไม่ได้เจอหน้ากันอย่างน้อยมีไลค์มีติดตามให้ครูเป็นกำลังใจโอเคแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ครับนักเรียนครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ ในเรื่องของอัตราส่วนมาตราส่วนมาแล้วแล้วก็มาถึงชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาอัตราส่วนไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหามาตราส่วนนะครับมาตราส่วนนะ โจทย์ปัญหามาตราส่วนเป็นอย่างไร เราเรียนเรื่องมาตราส่วนมาแล้วมันก็ เหมือนกันแหละครับแต่ว่ามันก็เป็นโจทย์ปัญหาที่เราเคยพบเคย เจอเคยเห็นมานั่นเองนะครับนะ อ่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้นะครับยังเหมือนเดิมครับเหมือนกับจุดประสงค์เมื่อวานคือนักเรียนสามารถบอก วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนมาตราส่วนได้นะครับเขียนแสดงขั้นตอน การแก้โจทย์ปัญหาได้นะครับแล้วก็ มีความ รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับเมื่อวานเราเรียนไปแล้วครับโจทย์ปัญหาเรื่อง อัตราส่วนนะครับแบบนี้เราทำได้แล้วแล้วก็มีการบ้านหนึ่งข้อใช่ไหมให้นักเรียนได้ ศึกษาและทำกันนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่นั้นเริ่มทำทยอยส่งมาแล้วนะครับอันนี้ก็เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องเฉยๆเองนะครับนักเรียนเติมคำมาเสร็จก็ ถูกนะครับหลายคนที่ทำส่งมาก็ถูกหมดทุกคนนะครับที่ทำส่งมาเป็นสิบกว่าคนแล้วก็ถูกนะครับ อ่ะมาถึงวันนี้ครับนักเรียนครับโจทย์ปัญหาของมาตราส่วน มาตราส่วนคือการย่อหรือการขยายใช่ไหมการ ย่อรูปจริงหรือ ขยายรูปจริงแค่นั้นเองถ้าเกิด รูปจริงหรือ สิ่งที่มีอยู่จริงๆเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เราก็ย่อลงในกระดาษแต่ถ้าเกิดว่าของจริงมันมีขนาดเล็กแล้วอยากเราอยากขยายให้ เราอยากให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเราก็ต้องขยายออก นะครับนี่ในเรื่องของมาตราส่วนมาตราส่วนเขาจะกำหนดค่ามาให้ โอเคไหมกำหนดค่ามาให้ว่าหนึ่งต่อเท่าไหร่ นะครับในที่นี้อย่างโจทย์ข้อนี้ครับนักเรียนครับ แผนผังชุมชนแห่งหนึ่งกำหนดมาตราส่วน หนึ่งเซนติเมตรต่อสองร้อยเมตร ถ้าวัดอยู่ห่างจากร้านขายยา สองกิโลห้าร้อยเมตร ถ้าวัดอยู่ห่างจาก ร้านขายยา สองกิโลห้าร้อยเมตร ระยะทางจากวัดถึงตลาดในแผนผังจะยาวเท่าใด แสดงว่าข้อนี้คือเราย่อส่วนลงหรือเราขยายส่วนขึ้นครับ ข้อนี้เราย่อหรือเราขยาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกชมพูนุช คันเทพ สุชยา จุลพงศ์ อยู่ไหมเอ่ย ใครตอบครูได้บ้างข้อนี้เราย่อหรือเราขยายครับ
ขยาย
เราย่อลงหรือขยายลงนะปรวิทย์ เมื่อกี้ครูฟังไม่ชัด
ขยายเหรอครับ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่
ย่อครับ
ย่อ
อ่าถูกต้อง
ย่อครับ ย่อครับ
อ่าย่อลงครับถูกต้อง นะครับเราย่อส่วนลงเพราะอะไรเขาบอกว่าของจริงเห็นไหมของจริงคือ สองกิโลเมตรห้าร้อยเมตร แต่ตอนนี้เขาจะวาดลงแผนผัง แผนผังอันนี้จะเล็กกว่าของจริงหรือใหญ่กว่าของจริงครับ ในคำตอบคือเล็กกว่าของจริงใช่ไหมพูดง่ายๆเราวาดลงในกระดาษเอาของจริงวาดลงกระดาษนะครับวัดมหาร้านขายยา มี ระยะทางจริงคือสองกิโลห้าร้อยเมตรให้ย่อในมาตราส่วนหนึ่งเซนต่อสองร้อยเมตร โอเคไหมถ้าเกิดว่าของจริงสองร้อยเมตรเราวาดในแผนผังแค่หนึ่งเซนติเมตร เห็นไหมครับดังนั้น เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าสองกิโลห้าร้อยเมตรเนี่ยคือกี่เมตร ตรงนี้ใครตอบได้บ้าง สองกิโลห้าร้อยเมตรคือกี่เมตรครับ
สองพันห้าร้อยเมตรค่ะ
ถูกต้องครับสุชยา สองพันห้าร้อย เมตรนะครับสองกิโลห้าร้อยเมตรก็คือ สองพันห้าร้อย เมตร ใช่ไหม อันนี้เรารู้อยู่แล้วใน การวัดเราเคยเรียนมาผ่านมาตั้งแต่ป สาม ป สี่ ป ห้า นะครับว่า หนึ่งพัน เมตรคือหนึ่งกิโลเมตรดังนั้นสองกิโลก็คือ สองพัน เมตรห้าร้อย เมตรก็เป็น สองพันห้าร้อย เมตรนะครับอ้าวดังนั้นเราได้แล้วครับระยะทางจริงนะครับวัดสองกิโลห้าร้อยเมตรเท่ากับ สองพันห้าร้อย เมตร ดังนั้นเราใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตร เท่ากับสองร้อยเมตร หนึ่งเซนเท่ากับสองร้อยเมตรแสดงว่าเราต้องเอา สองพันห้าร้อย ตรงเนี้ย มาหารกับ สองร้อย จริงไหม เอา สองพันห้าร้อย หารด้วยสองร้อย นะครับเราก็จะได้ว่า สองพันห้าร้อย หารด้วยสองร้อย นะครับคิดเลขอย่างไวนะครับคุณครูคิดเลขมาให้แล้วนะครับก็คือจะได้ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร เชื่อครูไหมเนี่ยหรือครูคิดเลขผิด คิดเลขผิดไหม นะลองคิดให้ดูครับ หาพื้นที่ว่างก่อน สองพันห้าร้อย อยู่ข้างใน สองร้อย อยู่ข้างนอก ศูนย์ตัดศูนย์เหลือสองหาร ยี่สิบห้า จริงไหมสองหนึ่งเป็นสองต้องไปเลยศูนย์จัดห้า สองสี่สองสองเป็น สี่เหลือเศษ หนึ่งใส่จุดเติมศูนย์สองห้าเป็น สิบดังนั้นเราก็จะได้ นะครับ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร โอเคไหม ดังนั้นข้อนี้ ระยะทางจริงๆไอ้ระยะทางในแผนผังเราคือ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร โอเคไหมครับ สองพันห้าร้อย เมตรย่อมาแล้วเหลือ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร อ่ะตอนนี้คุณครูเปลี่ยนเลขให้นักเรียน สมมติครูเปลี่ยนเลขให้นักเรียนครูบอกว่าจาก ใช้มาตราส่วนเดิมครับหนึ่งเซนติเมตรต่อสองร้อยเมตรร้านขายยาไปถึงวัดเหมือนเดิม ร้านขายยาไปถึงวัดเหมือนเดิม นะครับแต่ครูเปลี่ยนครับ ครูไม่เอาสองกิโลห้าร้อยเมตรแล้วคุณครูเปลี่ยนเป็น ห้ากิโลเมตร คุณครูอยากทราบว่า จะ เขียนลงในแผนผัง เป็นระยะทางกี่เซนติเมตร ระยะทางจาก ร้านขายยามา หาวัดเนี่ย คุณครูเปลี่ยนจากตรงนี้จากสองกิโลห้าร้อยเมตรเป็น ห้ากิโลเมตร คุณครูอยากทราบว่า ระยะทางในแผนผังจะมีความยาวเท่าใด นักเรียนช่วยครูช่วยกันคิดหน่อยครับ ใครคิดได้แล้วใส่ในช่องแชทให้ครูหน่อย คิดนะคิดนะ ทุกคนต้องมีคำตอบนะครับทุกคนต้องมีคำตอบตอนนี้มีเข้ามาทั้งหมดสามสิบหกคน นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปตัวอย่างต่อไปวันนี้ตัวอย่างเราไม่เยอะครับ อ่า ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับ คันเทพ ประภาวี ขวัญข้าวการพิชา ชัชดากรณลินทร โรจนศาสตร์ได้ไหม หวานได้ไหมหวาน อ่า ได้ไหมครับนักเรียนครับข้อนี้ทำไง นักเรียนครับมีใครอยู่กับครูไหม
อยู่ครับ
อ๋อยังอยู่นะโอเค
อยู่ครับ
อยู่ครับ ยังอยู่ดีครับ
โอเคครูตกใจหมดนึกว่าไม่มีใครอยู่กับครู อ้าวข้อนี้นักเรียนต้องแปลงห้ากิโลเมตรให้เป็นอะไรก่อนครับ ให้เป็นอะไรก่อน
ห้าพันเมตร
อ่าถูกต้องห้ากิโลเมตรเท่ากับ ห้าพัน เมตร จริงไหม
จริงครับ
อ่าเปลี่ยนห้ากิโลเมตรให้เป็น ห้าพัน เมตรก่อนจากนั้นทำยังไงครับ เอา ห้าพัน เมตรไปทำยังไงกับสองร้อย
หาร
หารกับสองร้อยถูกต้องครับเราก็หารกับสองร้อยครับ ห้าพัน หารสองร้อยก็คือ ห้าสิบหารสอง โอเคไหม
ครับ
ห้าพัน หารสองร้อยก็เท่ากับห้าสิบหารด้วยสอง
สอง
อ่ะเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบหารด้วยสอง เหลือ
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าถูกต้องครับยี่สิบห้าเซนติเมตรดังนั้นระยะทางที่เราจะวาดในแผนผังคือ ยี่สิบห้าเซนติเมตร โอเคไหมครับ อ่าโอเคเก่งมากครับทุกคน อ่ะ ต่อไปครับ ต่อไปนะ
ครับ
มาครับ ข้อนี้ เขาบอกว่า แผนผังแสดงตำแหน่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อสี่กิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรเอ้ยหนึ่งเซนติเมตรต่อสี่กิโลเมตร ถ้าในแผนผังโรงเรียน อยู่ห่างจากเซเว่น สามจุดสอง เซนติเมตร ระยะทางจริงจากเซเว่นถึง โรงเรียนคือ กี่กิโลเมตร ข้อนี้เราย่อหรือเราขยาย
ขยายครับ
ขยาย
ใหญ่ครับ
อ่าถูกต้องครับนักเรียนครับ ข้อนี้เราขยายเพราะว่าอะไรเขาบอกจากแผนผังใช้มาตราส่วนเท่านี้ ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าถ้าโรงเรียนในแผนผังเนี่ยอยู่ห่างจากเซเว่น สามจุดสอง เซนติเมตร อยากรู้ระยะทางจริง ว่าโรงเรียนกับเซเว่นอยู่ห่างกันกี่กิโลเมตร อ้าวดังนั้นเมื่อขยายเราก็จะได้ว่าเซเว่นอยู่ห่างจากโรงเรียน สามจุดสอง กิโลเมตรเอ้ย สามจุดสอง เซนติเมตร มาตราส่วนคือ หนึ่งต่อสี่ หนึ่ง เซนเท่ากับ สี่ กิโลเมตร ดังนั้นอยากรู้ว่า สามจุดสอง เซนคือเท่ากับกี่กิโลเมตร ก็ให้เอา สามจุดสอง ทำยังไงกับ สี่ ครับ
คูณครับ
ถูกต้อง
คูณครับ
เอามาคูณกับ สี่ สามจุดสอง คูณกับ สี่ ได้เท่าไหร่ครับ
สิบสองจุดแปดครับ
สิบสองจุดแปด
สิบสองจุดแปด ในที่นี้คิดมาให้นะครับ สิบสองจุดแปด ดังนั้นระยะทางจริง ดังนั้นระยะทางจริงที่เซเว่นห่างจากโรงเรียนคือกี่กิโลเมตรครับ
สิบสองจุดแปดกิโลเมตรครับ
สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ใช่ไหมเปลี่ยนหน่วยให้หน่อยครูพิมพ์หน่วยคาดเคลื่อนนะครับนะ สิบสองจุดแปด กิโลเมตร หรือ สิบสอง กิโลกับ แปดร้อย เมตร นั่นเอง โอเคไหม ข้อนี้พอได้ไหมครับ
ได้ครับ
พอได้อยู่ครับ
อ่าพอได้อ่าสองข้อนี้ ข้อที่สองตัวอย่างที่สองนี้เป็นการขยายใช่ไหมขยายคือใช้การคูณ แต่ถ้าเกิดเป็นการย่อย่อจะใช้การหาร เห็นไหมนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับนะมีอยู่สองแบบ ย่อกับขยายนะอ่านโจทย์ให้ อ่านโจทย์ให้ให้เข้าใจนะครับ แล้วตอบให้ได้โจทย์ให้อะไรมาแล้ว โจทย์ถามหาสิ่งใด วางแผนให้ดีว่าข้อนี้เป็นการย่อส่วนหรือเป็นการขยายส่วน เห็นไหมครับนะอ่ะอันนี้คือเรื่องของโจทย์ปัญหามาตราส่วนนะครับ มีสองตัวอย่าง คุณครูมีการบ้านให้สองข้อให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้หรือลอกลงก็ได้นะครับ เติมคำตอบให้ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าอะไรตามแผนผังแสดงตำแหน่งของพิพิธภัณฑ์ปู่ไดโนเสาร์ปู่พิพิธภัณฑ์ปู่ไดโนเสาร์จากซุ้มประตูถึงพื้นที่จัดแสดง พืชดึกดำบรรพ์เป็นความยาว เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ถามว่าคิดเป็นระยะทางจริงเท่าไหร่นะครับ นี่คือโจทย์นักเรียนแคปหน้าจอไว้นะครับซุ้มไดโนเสาร์ถึงพืชดึกดำบรรพ์พืชดึกดำบรรพ์อยู่หมายเลขอะไรเนี่ยจากข้อนี้ซุ้มไดโนเสาร์คือหมายเลขหนึ่งพืชดึกดำบรรพ์เขาบอกไว้ไหม โอ้หมายเลขสามครับนี่นี่นี่จากหมายเลขหนึ่ง ตรงนี้ ถึงหมายเลขสามตรงนี้ วัดระยะทางในแผนผังได้ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรอยากทราบว่าระยะทางจริงเท่าไหร่ เมื่อใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนต่อ ห้าร้อยเมตร โอเคไหม นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวหาว่าครูใจร้ายอ้าวเติมคำตอบให้ถูกต้อง อ้าวแคปหน้านี้ไว้ก็ได้ครับจากหน้านั้นแคปเป็นหน้านี้ไว้ก็ได้ นะครับ นะ จากแผนผังซุ้มประตูถึงพื้นที่ จัดแสดงพืชดึกดำบรรพ์เป็นความยาวจุดๆเซนติเมตร ใช้มาตราส่วนจุดๆเซนติเมตรเท่ากับจุดๆเมตรตรงนี้เติมเลขอะไร หาได้จากจุดๆเซนติเมตรเท่ากับ จุดๆๆๆทำอะไรกันเนาะและเป็นเมตร ดังนั้นสรุปได้ว่า อ่า โอเคไหมแคปเสร็จยังครับหน้านี้ เสร็จไหมเสร็จไหม
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอเคเสร็จนะครับ
แล้วค่ะแล้วครับ
ครูครับผมเข้าช้าหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
คุณครูถามหาอยู่ เจ้าโน่บอกว่าเรายัง ไม่ตื่น
ครับผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้น่ะ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้ครับดูย้อนหลังได้ แต่เอาการบ้านไว้ก่อน
ครับผม
อ้าว ต่อนะครับต่อนะ ข้อที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวครูถามก่อนข้อนี้เป็นการย่อหรือการขยาย ข้อนี้ย่อหรือขยายครับ
ขยายค่ะ
ขยัน
ขยายถูกต้องครับถูกต้อง สุชยาอัญชิฐาถูกต้องครับแล้วมีใครอีกเสียงหนึ่ง อ่า อ่าเป็นการขยายนะอ่าใบให้แล้วนะครับเพื่อนๆช่วยกันใบแล้วอ้าว อีกข้อหนึ่งครับ แผนผังแสดงตำแหน่งของฟาร์มลุงจอม ไม่ใช่ของ จอมนะไม่ใช่ของเอ่อ เจ้าจอมห้องหนึ่งนะอันนี้ของลุงจอม มีคอกสำหรับเลี้ยงวัว ซึ่งความยาวจริง คือ ยี่สิบหกจุด หก เมตร ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมตร ความกว้าง สิบสอง เมตร ถ้าต้องการวาดแผนผังจำลองฟาร์ม ของลุงจอมจะมีความยาวและความกว้างเท่าใด กำหนดให้มาตราส่วนคือ หนึ่งเซนต่อสามเมตร อ้าวลุงจอมทำคอกวัวไว้นะครับความยาวจริงคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซนความยาวเอ้ยแล้วก็ความกว้างจริงๆคือ สิบสอง เมตรนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมตรกับ สิบสอง เมตร นะครับถ้าต้องการวาดแผนผัง จำลองฟาร์มของลุงจอม เนี่ย จะต้องใช้ ความยาวและความกว้างเท่าใดเมื่อกำหนดมาตราส่วนหนึ่งเซนต่อสามเมตร อ่าเติมคำตอบให้ถูกต้องข้อนี้อ่านโจทย์แล้วเป็นการย่อหรือการขยายครับ
ย่อครับครู
ถูกต้อง
การย่อครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องพันเทพ พัชรพลถูกต้องครับ เป็นการย่อ นะครับเป็นการย่ออ้าวแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วทำลงสมุดนะแล้วก็ทำส่งคุณครูนะครับ
ครับ
แคปหน้าจอ ครับผม โอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับ
อ่าเสร็จไหมครับใครยังไม่ได้แคปหน้าจอ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะ อ่าเรียบร้อย
โอเคครับ
โอเคนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับผมอ้าว โอเคครับดังนั้นในเรื่อง
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ของ โจทย์ปัญหามาตราส่วนและอัตราส่วนก็จะมีทั้งมีตัวอย่างประมาณนี้เป็นสิ่งที่นักเรียน ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วโตขึ้นนักเรียนก็จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ พบเจอได้ในชีวิตจริงของเรานะครับอย่างเห็นได้ชัดนะอ้าวในหัวข้อถัดไปนะครับในชั่วโมงถัดไปนะครับ เราก็จะเรียนในเรื่องของ นี่ครับ
ปัญหา
เรื่องของโจทย์ปัญหาการ โจทย์ปัญหาการหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ยากไหมอันเนี้ย ยากไหมนักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนสมัยป สี่ ป ห้า ค่อน
ยากค่ะยากมากเลยค่ะ
ใช่ค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยากครับ
อ่า
ยากครับยากยากครับ
ดังนั้น ดังนั้นเดี๋ยว นักเรียนจะต้องกลับไปทบทวนก่อนว่าร้อยละคืออะไรครูให้คำถามอีกหนึ่งคำถามกลับไป ในวันนี้คือร้อยละคืออะไรเปอร์เซ็นต์คืออะไร มันเหมือนกันไหม โอเคไหม นะครับคำว่าร้อยละกับคำว่า เปอร์เซ็นต์มันคือสิ่งเดียวกันหรือว่าต่างสิ่งกัน โอเคไหมครับ แล้วก็ไปทบทวนร้อยละเราเอามาเทียบกับอะไร นะ อันนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทบทวนคร่าวๆก่อน นะครับก่อนที่เราจะไปเจอโจทย์ปัญหาเราลองทบทวนคร่าวๆก่อนโอเคไหมครับ นะ อ้าวใครยังไม่ได้รายงานตัวให้พิมพ์รายงานตัวเลยตอนนี้ครับตอนนี้ จัชดากรนะครับที่พิมพ์รายงานตัวมาใหม่นะครับณลินทร์ อาทิตยานะครับ ใครยังไม่รายงานตัวโน่รายงานตัวยังฟีโน่ฟีโน่ ใครยังไม่รายงานตัวรายงานตัวเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะ ปิดการบันทึกแล้วเดี๋ยวมันจะไม่บันทึกให้ นะครับ อ่าโอเค ใครที่รายงานตัวแล้วนะครับก็สามารถออกจาก ห้องเรียนได้นะครับอ่าโอเคอนาวินรายงานตัวมาแล้วนะครับ สามารถออกได้เลยนะครับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมทำการบ้านนะครับแล้วก็เซฟรหัสการเข้าห้องเรียนไว้ได้เลยนะเซฟรหัสการเข้าห้องเรียนแบบ
ดีครับ
ครูครับการบ้านอะไรเหรอครับ
เต้ามุย
อ่าเซฟรหัสนี้ไว้ได้เลยนะครับอ้าว
ครูครับมีการบ้านไหมครับ
มีครับการบ้านเมื่อกี้ไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเปิดการบ้านไว้ให้แบบ
อ๋อครับ
นะครับอ้าวสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนึ่งครับ ครูครับมีข้อใช่ไหม
สวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ
ครับผม อ่านี่ใครแคปหน้าจอการบ้านไม่ทันครับอันนี้ครับ ทยอยออกได้เลยนะโอเคครับ see you bye bye แล้วเจอกัน
ครูครับมีสองอันใช่ไหมครับ
ชั่วโมง ครับผมมีสองข้อครับอันนี้ข้อแรกก่อน
ครับ
ครับผมนี่ข้อที่หนึ่ง โอเคนะ
ครับ
อันนี้ข้อที่สองครับ
ครับ
ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้นะ
แคปแล้วครับ
ครับผมโอเคครับ โอเคทยอยออกได้บ๊ายบาย see you.